พามาเที่ยว ทะเล บ้านกรูดค่ะ ชายหาดบ้านกรูดสวยมากๆเลยค่ะ
Joo, pieni hetki. Unbelievable. Tuonne.
เขาเก็บมะพร้าวพอดีเลย
เออ ทะเลบ้านกรูด
สวยสวย
สวยวิวสวยอยู่
สวย
อืม เฮ้ย
สองคนเขาหน่อย
<laughs> สองคนเขา เอ่งนี่มันเป็นเอ่ง ลงเวลาลงเล่นต้องระวัง
อาจจะลึกเนาะ
น้ำมันใสๆเนาะ
อืม
ชัดเลย
พานั่งรถชมทะทะเล
Hi guys,
ทะเลบ้านกรูด
นั่งรถกินลมชมวิวทะเลบ้านกรูด
สวยเนาะ โอ้ดิ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันค่ะ ตอนนี้ก็ ชมทะเล ข้างๆอุ้ยสวยมากๆเลย
Sustakin jo Tiki tullut turisti.
ชายหาดยาวเนาะมันเดินไม่ไหว เราก็นั่งรถนี่แหละ อืม โอ้ยตรงนี้สวย เราไปหาที่นั่งกันดูว่าเราจะเป็นตั้งที่ไหนกัน
ฝั่งนี้ยังมีคนมาเที่ยวมากนะ
อืม ฝั่งนี้ยังมีรถจอดอยู่เนาะ ฝั่งนั้นที่เราไปเงียบมาก
มอสิ
อืม
เต็มบ้านเลย
โอ้นี่ไงตรงนี้ไงพี่
ไง
เราเจอแล้วเราเจอแล้วที่ถ่ายรูป สวยๆทั้งนั้นเลยไป้าย
สามร้อยหกสิบแปด
ทะเลบ้านกูดนี่ค่ะ
อ่าโอเคถ่ายรูปได้
ชมวิวสวยๆไปค่ะ ดู <laughs> พี่สาวไปนั่งจิงจ่าแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อาหารเราหมดเลยเนาะ
ครบมาถึงแล้ว
อาหารทะเลบ้านกรูด
แล้ว แล้วกุ้งอบวุ้นเส้น
เออใช่แล้วกุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นที่หนึ่ง น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ต้มข่าไก่
Munkin alkoi murua sitä.
ขึ้นแล้ว ทันหรือเปล่า
ร้อน
หรือพี่ลิง
โอ้บรรยากาศดีมากเลยไม่มีลมเลยเนาะ ไม่มีคลื่นไม่มีลม
ไม่มีลมเลยสงัดมาก
คลื่นไม่แรง เงียบสงัด เงียบสงัดจริงๆ
พวกฝรั่งคนนั้นไปลึกแค่ไหนนะ
ไหนคนไหน
นู่นนั่นนั่นนั่น
ผู้หลังตา
โอ้ตาโน่นน่ะเหรอเออไกลๆ
ตาคนนั้นนะ
แกเดินลงเดินลงแกก็เดินขึ้น
เลย อืม
แกไม่ได้ไหว
แสดงว่าน้ำไม่ลึกมากเลย
แดดดีเนาะ แดดดีบรรยากาศดี น่ามาเที่ยวมากเลยค่ะ มาเด้อใครอยากมาเที่ยวทะเลบ้านกูด สวยๆเลยตอนนี้คนยังไม่เยอะเนาะแต่หัววัน เขาบอกว่าช่วงเย็นๆนั่นแหละค่ะจะมีจะมีคนมาเที่ยว พามาชมวัดค่ะ วัดกรมกรมหลวงชุมพรนะคะ สวยมากเลย หลังจากเที่ยวทะเลเราก็มาที่มาเดินวัด เด็กๆไปแล้วไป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  มาถึงยอดเขาพระวิหารแล้วค่ะ โอ้ข้างใน
โอ้โหดูหินก้อนนี้
ยังต้องเดินไปอีกค่ะ โอ้ยหินก้อนนี้ใหญ่มากเลย ดู
โอ้คือหอมคักแท้
โอ้ยสวย สวยงามมากเลยค่ะโอ้ยน่ามาเที่ยวมากเลย ใครผ่านมาแถวนี้แวะมาเที่ยวเด้อค่ะ มาช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะเงียบหน่อยแต่ก็ดีค่ะ ไม่แออัดกัน
ทางนี้อลังการน่าดูเนาะ
เนาะ
อืม
โอ้ยสวยจริงๆเลยค่ะขึ้นมา ข้างบนแล้วโอ้ย
เนี่ยตรงนี้แม่นี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เนี่ย
สวย จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เห็นข้างหลังนะนะ
โอ้ยสวยมากเลย สุดยอดเลย
อลังการเนาะ
อืมสวยมากอ่ะ โอ้ยดูมุมสามร้อยหกสิบองศา สุดยอดเลย สวยจริงๆค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาเที่ยวเนาะ ใครผ่านมาแวะมาเที่ยวเลยค่ะ